Einen Einen wunderschönen guten Tag ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ เจเจนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของช่องเราเนาะ ก็จะมาแนะนำตัวก่อนนะคะ ว่าเราเป็นใครแล้วก็ช่องนี้จะทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก่อนอื่นก็จะขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อหทัยเพชรพางามนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าเจเจ ก็สามารถเรียกว่าเจเจได้นะคะ อายุปีนี้จะ สามสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ เพิ่งจะ สามสิบ มา อืม ประวัติการศึกษาก็จบม.ปลายมาจากจังหวัดชลบุรีนะคะ เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดชลราษฎรอำรุงหรือว่าชนชายนั่นเอง แล้วก็มาเข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ คณะพยาบาลศาสตร์ จบมาเป็น เอ็น เอส สิบเจ็ด ค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มทำงานทันทีต่อที่หอผู้ป่วยวิกฤตอายุรกรรม โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเหมือนกัน ก็เกือบเกือบสิบปีเลยที่ใช้ชีวิตอยู่ทุ่งรังสิตนะคะ หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้เรียนต่อแล้วก็เรียนภาษาต่อนะคะ แล้วก็ได้มาทำงานถึงปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่หอผู้ป่วยวิกฤตเหมือนกัน แต่ว่าเป็นวิกฤตอายุรกรรมบวกกับวิกฤตศัลยกรรมนะคะ เป็นวอร์ดแบบรวมกันเนาะ แล้วก็ได้มีโอกาสศึกษาต่อในเรื่องของการทำงานดูแลผู้ป่วยวิกฤตนะคะ เฉพาะทางก็จะเป็นเฉพาะทางวิกฤตอายุรกรรม แล้วก็เฉพาะทางวิกฤตศัลยกรรม รวมถึงเป็นพยาบาลวิสัญญีด้วยค่ะ ปัจจุบันเนี่ยก็พักอาศัยอยู่ที่เมืองฮานาวนะคะ ประเทศเยอรมนีค่ะ เริ่มเรื่องเลยนะคะว่า Channel ของเรา Janytale เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอะไร ก็ส่วนใหญ่ก็แน่นอนว่าจะพูดในสโคปของการทำงานพยาบาลนะคะ รู้สึกว่ามีหลายๆเรื่องที่อยากจะมาแชร์กับทุกๆคน โดยส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น point ของการแบบเทียบว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงระหว่างที่ไทยกับที่เยอรมนีเนาะช่องของเราเนี่ยก็จะ scope เรื่องของชีวิตต่างประเทศเล็กน้อยนะคะ พอให้พอให้คนที่ฟังเนี่ยได้เห็นภาพว่าการมาอยู่ที่นี่เนี่ยมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียยังไงบ้างเนาะ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนะคะ จริงๆตัวเราเองเนี่ยเพิ่งจะเรียนจบมาใหม่ๆเนาะ ตัวเฉพาะทางที่เพิ่งเล่าไปให้ฟัง ก็อยากจะมาแชร์ตัวนี้ให้ฟังด้วยว่าการเรียนต่อเฉพาะทางในประเทศเยอรมนีเนี่ยมันมีมันมันมีความยากง่ายความลำบากยังไงบ้างเนาะ แล้วก็ อยากที่จะพูดถึงเป็นหลักเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการเรียนภาษานะคะ ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ perfect เลยนะ แล้วก็ยังคงมีหลาย ๆ อย่างที่ตัวเราเองเนี่ยก็อยากที่จะพัฒนาต่อเหมือนกัน แต่ว่าเราคิดว่าเทคนิคที่เรามีในบางอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยใครหลาย ๆ คนได้นะคะ เราอยากที่จะเริ่มตี branding เนาะ อันนี้พูดกันตรง ๆ นะคะ ตัวเราเองเนี่ยเปิดรับติวไม่ได้เป็นแบบ สถาบันสอนภาษาอะไรเงี้ยที่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ แค่เปิดเหมือนแบบติวเตอร์ เปิดรับติวภาษาเป็นภาษาเยอรมันนะคะ ก็เลยอยากที่จะเหมือนโปรโมทแล้วก็แอบ tie-in เล็กน้อยนะคะ บางครั้งบางคราวใช่ ก็อยากที่จะเหมือนเปิดโอกาสให้ทุกๆคนได้รู้จักเรามากขึ้น แล้วก็ เพื่อจะมีนักเรียนเพิ่มขึ้นในอนาคตนะคะ ถามว่าในอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่จะ collaboration กับคนอื่นๆไหม เรื่องนี้แน่นอนนะคะ ตัวเจเจเองเนี่ยรู้สึกว่า blessed มากๆที่มีเพื่อนที่แบบมีประสบการณ์ที่หลากหลาย แล้วก็น่าสนใจเยอะมากๆเนาะก็ มีเพื่อนที่เขาแบบ motivation เยอะมากๆ ก็หวังว่าจะแบบพาเขามาสื่อสารกับทุกๆคนได้นะคะ แล้วก็อย่างเช่นมีเพื่อนที่เขาเพิ่งจะคลอดลูกเนาะ แล้วก็มีน้องมี baby อยู่ที่ประเทศเยอรมันเนี่ย ก็อยากที่จะมาพาแชร์กับทุกๆคนเหมือนกันว่า ถึงณวินาทีนี้ baby ก็ประมาณเกือบๆสี่เดือนแล้ว ก็มีแบบว่าเอออะไรที่ที่อยากจะมาแชร์กับคนฟังบ้างไหมว่าการคลอดลูกคิดว่า point ของการคลอดจากที่ไทยกับที่เยอรมันเนี่ยมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียอะไรต่างกันยังไงนะคะ ช่องของเราเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวกับท่องเที่ยวเท่าไหร่เนาะอาจจะมีพูดเหมือนแบบ scope ซะมากกว่า แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแบบวิดีโอแบบพาเที่ยวอะไรนะคะ ตัวเจเจเองเนี่ยทำแอบทำ TikTok เล่นๆ คิดว่าแบบนั้นก็โอเคแล้ว แล้วเราเองก็อยากที่จะ invest time หรือว่าลงทุนเวลาเนี่ยไปกับการหาข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านการศึกษาทางด้านการเรียนรู้ซะมากกว่าเนาะถ้าให้พูดสรุปเป็นสั้นกว่าเดิมว่าช่องของเราเนี่ยจะไปเป็นจะพัฒนาไปในทิศทางไหน ก็เราอยากที่จะตัวเราเองเนี่ยอยากที่จะ improve ตัวเองก่อนเนาะก็คือเป็นเรื่องของ self develop self development นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของ self entwicklung ภาษาเยอรมันเนาะก็คือแปลว่าการพัฒนาตนเอง การเดินหน้าไปข้างหน้านะคะ ซึ่งในทุกๆ point ที่จะสื่อสารให้เราเดินไปข้างหน้าตรงนั้นเนี่ย นั่นก็คือเป็นเป้าหมายของช่องเราเองเนาะ เพราะฉะนั้นมันน่าจะมี point ของการแบบนำพา hobbies อื่นๆ อย่างเช่น ตัวเราเองช่วงนี้อยากที่อยู่ๆก็อยากที่จะแบบเรียนเกี่ยวกับเครื่องดนตรีนะคะ เป็นเปียโนหรือว่าแบบอะไรเงี้ยที่สนใจอยู่ ก็คิดว่าอาจจะมีโอกาสได้มาแชร์กับทุกๆคนในภายภาคหน้าเนาะทางเรื่องของแบบเออราคงราคามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แล้วก็เหมือนเป็นแบบ vent ออกของเราเองเนาะก็คือแบบอยากบางทีก็อยากจะมาแชร์มาอะไรอย่างเงี้ยกับทุกๆคนนะคะ สำหรับสาเหตุที่ได้ตั้งช่องนี้ขึ้นมาเนาะ จริงๆช่องเนี้ยถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นปีที่เจเจได้เริ่มเรียนภาษาเยอรมันครั้งแรกนะคะ เป็นการเรียนกับทางเอเจนซี่เนาะ ตอนนั้นอะตั้งช่อง หลังจากนั้นผ่านมาจริงๆก็เกือบห้าปี ไม่เกือบจริงๆก็คือห้าปี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงนั้นเลย ไม่มีการสร้างวิดีโอ ไม่มีอะไรเลย มันเหมือนทาง passion ที่มันลดลงหนึ่ง แล้วก็เวลาที่มันน้อยลงมากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ประจวบเหมาะกับเพิ่งเลยเพิ่งจะเรียนจบเนาะ เหมือนรู้สึกว่าอยู่ๆก็มีเวลาเยอะเหลือเกิน ก็เลยคิดว่าเออมากลับมาทำลองลองทำดูดีกว่า แล้วก็ เราเองก็รู้ดีว่าตัวเราเองเนี่ยไม่ใช่ entertainer เนาะ แต่ว่าตั้งใจที่จะ deliver ข้อมูลนะคะ สื่อสารกับทุกๆคน ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับการสื่อสาร หรือว่าได้รับข้อมูลที่เราอยากจะแชร์ได้ครบถ้วนเนาะ ผลถัดไปก็คือเรื่องของเราอยากให้พยาบาลที่ไทยได้รับการต่อยอดเพิ่มเนาะ เป็นการส่งเสริมโครงการสมองไหล <laughs> เอิ่มแต่ว่าในสำหรับบางคนที่มีความฝันเหมือนที่เราเคยฝันมาก่อนว่าแบบอยากที่จะไปทำงานประเทศอื่นๆจังเลย อยากจะทำงานในประเทศนู้นประเทศนี้จังเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่าอืมมันพยาบาลไทยเนี่ยควรได้รับการต่อยอดเพิ่มขึ้น หน้าที่แล้วก็ภาระงานที่เราทำที่ไทยเนี่ยมัน ไม่ได้น้อยไปกว่าประเทศใดเลยเนาะ พูดแล้วก็เดี๋ยวจะยาวก็ไว้วิดีโออื่นๆแล้วกันเนาะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็คือนั่นแหละค่ะ ก็คือเหมือนเปิดไอเดีย เปิดโลก เปิดมุมมองสำหรับใครที่แบบอาจจะบวกลบสนใจหรือเปล่านะ อะไรแบบนี้เนาะ ก็ลองฟังลองกดติดตามไว้ได้นะคะ สุดท้ายก็คือมีเพื่อนๆเนาะ พี่ๆแล้วก็น้องๆ ที่ส่วนใหญ่ก็จะมาจากคณะก็คือแบบคณะพยาบาลธรรมศาสตร์ของเรานี่เองนะคะโอดมะหรือว่ามาจากที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนาะ ก็มีความสนใจที่จะมาทำงานที่ต่างประเทศเหมือนกันกับตัวเรา แล้วบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราคุยแชทด้วยกัน ตัวเราเองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะคิดหรือว่าแบบจำไม่ได้อะว่าแบบจะจะต้องพูดประมาณไหนหรือว่าแบบข้อดีก็มีเป็นพัน ข้อเสียก็มีเป็นพันเป็นล้าน <laughs> ไม่ใช่ เหมือนกันเนาะ แล้วบางทีมันก็เลยเหมือน detail เนี่ยมันอาจจะ lost ไปแล้วทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าพอเรากลับมาอ่านข้อความตัวเองแล้วเหมือนตรงนั้นก็ไม่ได้พูดถึงเนาะ ตรงนี้ก็ไม่ได้เห็นพูดถึงเลย เลยคิดว่าการทำ channel หรือว่าการ sharing ผ่านวิดีโอออกมาเนี่ย ตัวเราเองอะเรามีตัวที่เหมือนเป็นฟอร์มหรือว่าเป็น เอ่อ plan เนาะ เป็น planning เอาไว้ก่อนอยู่แล้ว มัน detail เนี่ยมันค่อนข้างครบถ้วนมากกว่าเวลาที่แบบพิมพ์ตอบเพื่อนแบบ casual ไปมาเนาะ ก็เลยคิดว่าวิดีโอในช่องเรานะคะ อาจจะมีประโยชน์กับหลายๆคนได้เนาะ ก็เลยคิดว่าเออลองมาทำดู สุดท้ายนี้ก็ถ้าใครมีคำถามตรงไหนที่เกี่ยวกับ scope ของช่องเราที่ได้เล่าไปนะคะ ก็สามารถที่จะพูดถึงเอ้ยสามารถที่จะก็สามารถที่จะทิ้งคำถามไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ก็จะกลับมาอ่านเนาะ ก็จากที่สรุปตัวคอนเทนต์ให้ฟังคร่าวๆไปแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าหัวข้อที่เราเกริ่นมาเนี่ยมันถูกใจหรือว่าฟังดูน่าสนใจสำหรับทุกคนเนาะ ก็สามารถที่จะกดไลค์แล้วก็กด subscribe รอไว้ได้นะคะ วิดีโอแรกเนี่ยก็กำลังจะ launch ใกล้ๆเร็วๆนี้เนี่ยเอง เดี๋ยวก็จะถ่ายต่อจากวิดีโอนี้เลย <laughs> เอิ่มก็ถ้าถูกใจก็กด subscribe ให้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อถ้าใครอยากให้เราแก้ไขหรือว่าปรับตรงไหนเนี่ยก็บอกเราได้เลยนะ ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ Hab einen wundervollen Tag ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดีค่ะ บ๊ายบาย Bis bald.